เชียวเหยียนมานี่แล้ว ช่วยขี้แนะข้าด้วย เชี่ยวเหยียน นี่เขายังอยู่ที่นี่อีกงั้นเหรอ เด็กดีไม่เบา รู้ที่ตายดีนี่ เจ้าขโมยสามพันกายอัศโนของตำหนักเราไปทั้งยังฆ่าสหายของเคเจ้ามาที่นี่ด้วยตัวเองคงรนหาที่แล้วสินะ ระดับสามตำบรรพบุรุษหรือ ตำหนักวายอัศนีคงคิดจะเล่นงานข้าแบบเต็มที่กันเลยสินะข้าเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกปลื้มใจเสียจริงๆแต่ถึงอย่างไรก็ตาม การที่จะมาข่มขู่คนที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรอย่างตระกูลฮาน ไม่ใช่การกระทำที่ปุถุชนควรจะมีจริงหรือไม่ ตำหนักวายุอัศนี เหอะ อยากจะพูดอะไรกันแน่ไอ้หนู พูดออกมาให้หมดซะ เซียวเหยียนฆ่าผู้อาวุโสและท้าทายตำหนักวายุอัศนีตามกฎของผู้อาวุโสแล้วรางวัลของมันนับว่ามีค่ามากแต่ในเมื่อมันอยู่ในสถานการณ์นี้รางวงรางวัลอะไรก็ไม่จำเป็นสังหารมันเท่านั้นถึงจะสิ้นสุด เซียวเหยียนต้องการที่จะกำจัดข้าก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเจ้าแล้วว่ามีข้าจัดการกับข้าได้หรือไม่เจ้าเองก็มีหุ่นเชิดระดับบรรพบุรุษอยู่งั้นหรือ แต่ถึงอย่างไรเมื่ออยู่ตรงนี้แล้วเจ้าไม่มีทางหลบหนีออกจากเมืองเทียนเป้ยได้แน่ หงเทียนเชี่ยวผู้อาวุโสตำหนักวายุอัศนี มั่นใจได้เลยว่าข้าจะสังหารมันให้พวกท่านเองมันคือหนี้แค้นจิตมารที่ข้าต้องชำระเจ้าอีกแล้วหรือจะมาบ่อยเกินไปหน่อยไหมอยากจะโดนอัดเป็นครั้งที่สามอีกสินะหุบปาก วันนี้ถ้าหากไม่ฆ่าเจ้าวันนี้ข้าก็ขอไม่ใช่แซงไปที่โมจือผือศิษย์ตำหนักวายุอัศนีเตรียมเปิดใช้ค่ายกลเวทอัศนีโป้แหววแย่ละสิค่ายกลนั้น ดูเหมือนจะร้ายแรงกว่าที่คิดไว้เสียอีกเทพอัศนีถล่มก้าววายหา นี่คือค่ายกลเวทที่ตำหนักข้าได้คิดค้น เข้ากลสายฟ้าที่มีลักเวทยี่สิบสาม สี่สิบหกสายฟ้าสังหารเมื่อตำบรรพชนที่อยู่ที่นี่ถึงสามคนพวกข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ สัมพันธ์กายอัศนีต้องไม่ตกไปอยู่บุคคลภายนอกเช่นเจ้าเซี่ยวเหยียน เจ้าต้องตายโทษฐานขโมยของตำหนักเรา ขั้นที่เจ็ดเต๋าบรรพบุรุษนั่นมัน บังคับฐานพลังยังงั้นหรือใช้พลังวิญญาณเพิ่มมันสินะ ขอบคุณที่ช่วยข้าผู้อาวุโส หือ จริงๆชายชราไม่อยากช่วยหรอกนะแต่เห็นเจ้ามาร้องขอก็เลยช่วยให้นิดหน่อย พวกท่านทั้งสามโปรดระวังผู้อาวุโสเชิญเองก็ตกตายด้วยเจ้าหมอนั้น ถึงมันจะไม่ใช่พลังที่แท้จริงของมันแต่พลังของมันก็แข็งแกร่งอย่าได้ประมาทเชียว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ จี้โมจือ สังหารมันให้ได้ ฝันไปเถอะ ความโกรธของสายฟ้า ข้าอยากจะรู้นักพลังที่เจ้าขโมยมาจะต้านทานสิ่งนี้ได้หรือไม่ เหมือนอัศนียักษ์เพลิงต่างชนิด สัตว์มังกรสายฟ้าทรงพลัง ขนาดเปลวเพลิงต่างชนิดยังสามารถจัดการได้ ตราบใดที่บรรพบุรุษสามคนนั้นยังอยู่ปัญหาเฉพาะหน้าก็ยังแก้ไม่ได้ ต้องรีบจัดการมาแล้วพลังสายฟ้าที่ทรงพลังมาจากการไหลเวียนของคลื่นพลังปราณชนิดเดียวกันดี ข้าจะทุ่มสุดตัวจัดการมันให้หมดโศก เพลิงที่แท้จริงสามชนิดทรงพลังขนาดนี้เขียว บัดซบเตรียมป้องกัน เทพอัศถล่มเก้วายุหาความโกรธของเหลยเจิ้นจืออาเพื่อ ไอ้เด็กนี่เกินไปแล้ว ขนาดผู้อาวุโสสามคนที่อยู่ในระดับตำบรรพบุรุษมันก็ยังโค่นลงได้ พลังของมันอยู่ขั้นไหนกันแน่ ดูเหมือนวันนี้เราคงต้อยถออย ตำหนักวายุอัศนีถอย พวกเจ้าบังคับให้ข้าปรากฏตัวออกมาแต่กลับจะหลบหนีข้าไปอย่างนี้เลยหรือคิดว่ามันจะง่ายนักงั้นหรือไง อากทำลาย ส่วนที่หายไปของสัมพันธ์กายอัศนีได้รับเติมเต็มอย่างที่คิดไว้ที่แท้ก็อยู่ในมือของผู้อาวุโสหลากหลายคนเองสินะ ส่วนสำหรับสมเบติอื่นๆของตำหนักวายุอัศนีจะต้องถูกชดเชยให้แก่ตวกูลอ่านอย่างถูกค้อง ฮ่าฮ่าฮ่าพ่ายแพ้สมบัติของตำหนักวายุอัศนีผู้เฒ่าเหล่านั้นก็ต้องมาให้เรา แม้ว่าทรัพย์สมบัติจะถูกปล้นชิงไปแต่ได้กลับตีนมาแบบนี้ก็คุ้มค่า ทะลวงเพลิง ไอ้เฒ่า กล้าทำร้ายตี้โมจื่อของข้างั้นหรือ อวากสามผู้อาวุโสไม่ได้ถูกเจ้าจัดการไปงั้นหรือผือปะเป็นไปได้ยังไงไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ในโลกใบนี้ข้าไม่ให้เจ้าตายง่ายๆหรอก ข้าจะดึงวิญญาณเจ้าออกมาเป็นวิญญาณที่ใช้ต่อสู้เซียวเหยียนไอเด็กบัดซบเจ้ามันสารเลวสารเลว ถ้าหากเจ้าไม่มาแทรกระหว่างหงเฉินกับข้าตั้งแต่แรกป่านนี้บางทีเจ้าอาจจะมีชีวิตอยู่อย่างต่อไปและไม่ได้มาข้องเกี่ยวอะไรกับข้าเพราะข้าจะปล่อยมันไปอยู่แล้วแต่นี่กลับเป็นเช่นนี้ก็เพราะเป็นตัวเจ้าเอง ทั้งนั้นไม่ใช่หรือแทนที่จะขัดขืนอย่างไร้ประโยชน์เจ้าสู้ไปอยู่ในขวดรอการเรียกใช้จากข้ายังดีกว่าส่วนร่างกายของเจ้านั้นก็คงต้องเก็บไว้ก่อน ด้วยระดับเจ็ดของเจ้านี่ควรค่าแต่การปรับปรุงและนำมันมาใช้งานได้อย่างดีตระกูลหงก็ยังโดนเหลือเชื่อขนาดแม้คนในจัดการท่านที่หลังจากนี้ตระกูลหงจะไม่ระรานกับพวกเราอีกแล้วใช่หรือไม่ อึ้งก็ต้องขอบคุณเซียวเหยียนเขาคนนี้แล้วล่ะสามวันให้หลังตระกูลสมานสหายเซียวเหยียนขอบคุณที่เจ้าช่วยเหลือตระกูลของข้าจากวิกฤตในครั้งนี้ด้วยพวกเราคนตระกูลอ่าน จะซาบซึ้งกับเหตุการณ์ในครั้งนี้และจะขอจดจำไว้ตลอดเวลาถ้าหากอยากจะได้อะไรก็สามารถแจ้งผู้เฒ่าอย่างข้าได้เลย ศิษย์พี่ฮันเย่และฮั่นเสวียต่างก็เป็นสหายของข้าถ้าหากสหายของข้ามีทุกข์และเกิดเรื่องข้าก็จะเป็นคนแรกนี่แหละที่จะมาช่วยเหลือเสมอข้าจะปล่อยให้พวกพ้องตระกูลฮันที่กำลังเจอปัญหา อยู่คนเดียวไปได้อย่างไรกันละจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามข้าได้ล่วงเกินกับพวกตำหนักวายุอัศนีไปเกรงว่าจะอยู่พึ่งพิงตระกูลย่นมากกว่านี้ไม่ได้แน่ข้าคงต้องขอออกเดินทางต่อเซียวเหยียนเจ้าเจ้าจะกลับมาหาพวกเราอีกรีเปล่าแน่นอนอยู่แล้ว ในเมื่อการต่อสู้ระหว่างตำหนักวายุอัศนียังไม่จบสิ้นข้าก็ยังจะกลับมาเพื่อปกป้องเจ้าแน่ ลาก่อน จะต้องได้ไปอยู่ในข้าเชื่อว่าเขาตามบรรพบุรุษเร็วๆนี้แน่ๆห้าให้ห้า เจ้าได้ดูหน้าสาวน้อยที่กำลังมองเจ้าจากมาหรือไม่สีหน้าของคนอยากให้เจ้าอยู่ต่อเจ้าน่าจะละเล่นอะไรกับนางอยู่บ้างนะชายชราเช่นข้าจะได้เห็นแล้วรู้สึกตื่นเต้นไปด้วย ห้าห้าคิดว่ายังไง นั่นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของข้าไม่นะไม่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 เจ้าอย่าเพิ่งปฏิเสธความแข็งแกร่งที่จ้ามก็มาจากพลังของข้าทั้งนั้นนะอึกเฮ้ยเซียวเหยียนเจ้าเป็นอะไร ข้าเส้นลมปราณของข้าดูเหมือนกำลังมีบางอย่างตูดออกไปอากรู้สึกเจ็บรู้สึกเหมือนมีอะไรคดทับไหนให้ชายชราเช่นข้าดูหน่อยดูเหมือนเจ้าจะมีสัญลักษณ์วิญญาณอยู่ภายในร่างด้วยนะ ข้าเกรงว่านั้นจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะเจ้าใช้พลังของข้าไป การกู้ยืมพลังแบบนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตอบแทนกันบ้างสินะ บัดซบผู้อาวุโสช่วยข้าลบมันออกไปเร็วเข้า ปรับแต่งวิญญาณไม่ได้มันมีบางอย่างขวางกั้นอยู่ แย่หน่อย ตรงที่เจ้านั้นมีพลังวิญญาณเก่งกล้าอยู่ในร่างทำให้ยากที่จะลบมันออกไปตอนช้าเห็นข้ายังแอบกลัวเลย วิชาชำระจิตบางทีมันอาจจะช่วยข้าในการปรังปรุงวิญญาณให้บริสุทธิ์ก็เป็นไปได้แต่ของที่จำเป็นก็มีหญ้าหลอมวิญญาณเกล็ดพลังเหมันผลไม้หลากหลายชนิดชนิดถึงจะได้ผลก็เป็นได้นะนี่เจ้า ไปได้สิ่งนี้มาได้ยังไงกันอาจารย์ได้ทิ้งมันไว้ให้ข้าก่อนจากไปแต่นั้นก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ปัจจุบันระดับการปรุงยาของข้าทำได้แค่สูงสุดแค่ขั้นที่หกแบบไม่ผิดพลาดเลยนะส่วนอีกหนึ่งปีให้หลังตอนนี้ข้ามั่นใจว่าตำหนักวายุอัศนีคงไม่กล้าบุกมาแน่แต่หลังจากผ่านพ้นหนึ่งปีข้าก็ไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโชคดีหน่อยนะที่วิญญาณตัวนั้นยังไม่ก่อเกิดเพศภัยอะไรกับเจ้ามากเจ้ายังมีเวลาที่จะเตรียมตัวอยู่ดูเหมือนระหว่างนี้ข้าต้องรีบทะลวงขึ้นเป็นตามบรรพบุรุษระดับหนึ่งให้ได้ก่อนเลยสินะ เมืองหัวกู่ให้ตายสิสถานที่แห่งนี้ลมหนาวเย็นเป็นบ้าถ้าทำตามที่ผู้อาวุโส บอกกล่าวพวกคนจากตำหนักวายุอัศนีอาจจะเดินทางมาแถวนี้เราจำเป็นต้องใช้เส้นทางในเมืองเพื่อเปิดใช้รูหนอนมิติทางที่ดีปิดบังตัวตนและรีบไปดีกว่านักเดินทางเอ๋ย เจ้าไม่อาจจะเข้าไปได้ไกลจากเมืองหัวกู่อีกต่อไปหากเจ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากข้าเจ้าไม่มีทางไปได้แน่ท่านท่านพูดเรื่องอะไร ข้าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่โฮ่โฮ่อย่าหลอกตัวเองเลยสหายน้อยข้ารู้ว่าเจ้ารู้ ปล่องภูเขาไฟด้านนอกเมืองนั้นทุกๆสามปีจะปรากฏเป็นท้องและอีกทุกๆสามปีก็จะปรากฏเป็นลาวาเพลิงสีแดงเข้มลาวาสีแดงที่อันตรายไม่อาจจะใช้ความสามารถของเต๋าจักรพรรดิผ่านไปได้ต่อให้อยู่ในระดับต่ำบรรพบุรุษก็ยากที่จะก้าวไปได้เช่นกันถ้าหากฝืนก็อาจจะถูกย่อยไปได้ พวกนักเดินทางเช่นเจ้าไม่ได้เดินทางมาเพื่อที่จะโดนสิ่งนี้ใช่หรือไม่ละสามารถทำลายแม้กระทั่งตำบรรพบุรุษ สหายน้อยข้ารู้ว่าพรสวรรค์ของเจ้าล้ำเลิศแต่เจ้าก็จำเป็นต้องฝึกวิชานะรู้หรือไม่ถ้าหากเจ้าฝึกวิชาในหนังสือข้าแล้วเจ้าจะผ่านไปได้อย่างอีซี่เซียวเจ้าและข้าต่างต้องอยู่ให้รอด นี่คือสมบัติเทพเจ้าอันล้ำค่าทางที่ดีเจ้าใช้วิชาเหล่านี้อีพร้อมด้วยสมุดภาพในการเดินทางเมืองชะกู่เจ้าจะอยู่รอดอย่างปลอดภัยคิดว่าไงห้าหมื่นทองดีหรือไม่ไม่แพงนะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กับ Siri ด้วยนะครับ